ใช่ อยากกินน้ำแดงมาก
ก็งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับ
งั้น 6 เชิญเลยครับ
ค่ะ
เข้าเต็มเต็ม
7
ถวายเขาหน่อย
227 แล้วก็เลขล่างนะฮะ
2 7
ถวาย
ผมมองเห็น 6
เข้าเต็มเต็ม ขอให้ เลข8มาเพราะว่าเลข8เราเห็น สาธุ
ถวายเขาหน่อย
ขอกินน้ำแดงหน่อยนะคะ ให้หายเนาะ
ออกมาแล้วนะครับสำหรับวันที่ 16 มีนา 63 บน 46 ล่าง 77
เคยเคยเป็นอาการแบบนี้ ครั้งหนึ่งตอนที่ ไปอยู่ตรงที่เขา เรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะเข้าร่างทรงอ่ะ แต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่เป็นอาการนี้เหมือนกัน ขอน้ำแดงกินเหมือนกันแต่ไม่ให้ก็อ้วกอย่างนี้ แต่ เขาบอกว่าเขาอยู่ตั้งนานแล้วเขาไม่ได้ขอเขาไม่ได้เขาอยู่ของเขาอ่ะเขาไม่ได้ ไปวุ่นวายกับใครไม่ได้ อะไรเลย
ครับ
แต่เขาอยู่แต่เขาไม่มีบุญนะ เขาแค่ขอบุญ
แล้วทีนี้ที่ เราเคยบนไว้ถ้าออก 7887 งวดนี้เราจะมารำแก้บนแล้วเราจะต้องทำบุญแบบไหนเขาจะได้รับส่วนบุญ
เขาขอหัวหมู
หัวหมูกี่หัว
เอาหัวเดียวค่ะกล้วยกล้วยหวีหนึ่งกล้วยหวีหนึ่งขอแบบ
หั วหมูหัวหมู กล้วย
ขอไม่ ไม่ไม่สุกมาก ที่เขาให้หนูเห็นอ่ะเป็นกล้วยเป็นกล้วยเป็นหวีแล้วมันมีไอ้เขียวๆข้างบนอ่ะ
ให้มีเลือด
ใช่ไม่ขอสุกมากเขาชอบกินแบบนั้น เขาขอชุดใหม่ด้วยเพราะชุดที่เขาใส่แบบ
ชุดแบบไหน
แล้วว่า
ขอชุดแบบไหนครับ
เขาชอบใส่ชุดไทยค่ะ
ชุดไทยสีอะไร
ที่หนูเห็นอะ โอ้ ที่หนูเห็นอะ เขาชอบสีเขียวกับสีแดง
สีเขียวหรือสีแดง
หนูไม่ไหวแล้ว ถ้าให้หนูเห็นหลายอย่างมากแต่หนูอธิบายออกมาไม่ถูก
โอเคฮะเดี๋ยวให้ น้องปิ่นได้พักสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นในส่วนของธูปเสี่ยงทายด้วยนะขอให้น้องปิ่นพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ สักครู่นะฮะ ปิ่นพักก่อน
ไม่พ่อพ่อได้เอาพาร์ทนั้นมาไหมอ่ะ
พระไหน
อันเนี้ยอะไรนะ
ครุฑ
ใช่ใช่
ไอ้เก๋มีครุฑไหมที่ไม่ได้พกมา
ขอคุดหน่อย
ชัดชัยเอาครุฑให้น้องเขาหน่อย
ผมแรงนะ
ถอดไปก่อนนั่นแหละ
มันแรงนะครับ
คุด ขอใส่เลยนะคะ เพราะว่าแบบ เวลาหนูเป็นแบบนี้หนูจะ มีคุดติดตัวตลอดแต่พอดีวันนี้หนูรีบหนูไม่ได้เอามาหนูไม่คิดว่าตัวอาการตกเลยเพราะ
เป็นไงเขาเป็นผีเร่ร่อนหรือว่าไง
ไม่ใช่ผีเร่ร่อนนะ
เป็นคนเร่ร่อน
คนตายเหรอ
ที่เขาให้หนูเห็นน่ะ เขามาแบบปกติมาก
เหมือนวิญญาณอยู่นะคนเดียวเหรอ
ใช่อยู่ตรงเนี้ย
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงค่ะเป็นผู้หญิงผมยาว
บาดเจ็บมีอะไรไหมมีเลือดมีอะไรไหม
สวยเลย
เป็นคนที่เสีย อยู่บ้านตรงนี้ นี่เขาชนเสา
อืม
นี่ ชนเสา
ยืนลักษณะนี้
คือเขาแบบ
เสาต้นนี้
อย่างนี้นะ เขายืนอย่างนี้ ก็คือผมสงสัยว่า
ถ้าพูดขนลุกอ่ะ
แต่ว่า
เฉย
ใช่
นี่
เฉย
เสานี่ไง
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้บุญ เขามาขอแต่หวยเขาจะเอาของกินมาให้
มีแต่คนมาขอแต่ไม่เคยมีเอาอะไร
เขาอยากได้ชุด
ตอนนี้อยากได้ชุด
เคยเห็นเจ้าแม่ต้นตะเคียนไหมคะ
รู้อยู่แต่เราก็ไม่กล้าตั้งไม่กล้าตั้งศาลตั้งอะไรอย่างนี้
แบบนั้นเลยเขาไม่ใช่
ไม่ถ้าเราตั้งศาลเราก็ต้องตั้งตรงนู้น
เขาต้องการให้ตั้งศาลให้เขาไหม
อันนี้หนูไม่ได้ถามเขาเลยเขาไม่ได้บอกแต่เขาไปแล้วนะ
อ๋อ
เขาไปแล้ว
ตอนนี้ไปแล้วนะ
ใช่แต่ที่หนูกำลังพูดคือหนูอธิบายว่าสิ่ง
ก็สิ่งที่เขาขอตอนแรกก็
ที่หนูเห็นกับสิ่งที่เขาต้องการคือเขาพูดมาแค่นี้
อ๋อเป็นผู้หญิงใช่ไหม
เป็นผู้หญิงมาแบบ
เหมือนคนทั่วไปอะ
อายุมากไหมผู้หญิงอายุ
ไม่ค่ะ เชิงวัยรุ่นหน่อยอ่ะไม่อายุเยอะไม่เยอะอ่ะ
เขาอยู่คนนี้คนเดียวเหรอหรือว่า
หนูกำลังคิดอยู่ว่าก่อนหน้านี้เคยเกิดอุบัติเหตุไหมแต่พ่อพูดออกมาหนูก็เลยไม่พูด
ก็เกิดอยู่นู้น
เกิดนู่นอยู่ตรง
หลังรถนู่น นู่นแถว
เขาไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้นะ
ไม่เกี่ยว
กับตรงนี้
แต่คนนี้เขาอยู่ก่อนอยู่แล้วหรือว่า
อยู่ก่อนอยู่แล้ว
เขามาอยู่จอมปลวกเหรอ
อ๋ออยู่ก่อนที่จะมีหลักกิโล
ไอ้นี่จะมา
เขาไม่ได้ไปไหนมาไหนเขาอยู่แบบนี้เลย
อยู่ก่อนไอ้นี่จะมา ว่า เขาอยากมีที่อยู่ของเขานะ
เขาจะไปอยู่
เขาอยู่ตรงเนี้ยมันโดนลมแดดลมฝนโดนทุกอย่างโดน คือเข้าใจไหมแบบ คนเวลาโดนแดดเขาก็ร้อนโดนฝนก็แบบหนาว ใช่ไหม
เขาเป็น ผีก็ไม่เชิง
ไม่ใช่ผี
เจ้าที่
ไม่ใช่ผี
สัมภเวสี
ไม่ใช่
สัมภเวสีก็ไม่ใช่
ไม่ใช่สัมภเวสีหรือเป็น
วิญญาณเร่ร่อนเหรอ
ไม่
เร่ร่อนไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผีไม่ใช่
จะเหมือนเทวดาอีกชั้นหนึ่งแต่ไม่ใช่ถึงขั้นสูงมากอ่ะ
หรือว่าอะไรอุปาติกะเหรอ
อุปติกะใช่ไหม
ที่เขาอยู่แบบ
อืม
เขาก็อยู่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
แต่เขาก็ยัง
แต่เขาหิวนะเขาหิว ถ้าเกิดพวกจะมาตั้งศาลให้เขาอ่ะ ก็ตั้งได้เขายินดี แล้วคนที่มีส่วนร่วมกับการตั้งศาลเขาจะให้พรพวกพี่ คือเขาไม่ใช่ผี ทุกคนจะคิดว่าเป็นผีแล้วเจ้าที่ใช่ไหมแต่สำหรับหนูอะ
เทวดาก็ยังไม่ถึง
ที่เขาบอกอะ
แต่ก็เหมือน
เหมือน
ถ้าเป็น
ก็เหมือนเทวดาแต่เป็นเทวดาอีกชั้นหนึ่งอะ
นะ
เทวดาอีกชั้นหนึ่งที่มันไม่ใช่เทวดาที่แบบถึงขั้นต้องสุขสบายถึง แต่เขายังถ้าเป็นเทวดาที่สูงหน่อยก็คือจะไม่มีอาการหิว จะไม่หิวไม่ทุกข์ไม่อะไรมากเขาจะอยู่ของเขา แต่อันนี้คือเขายังหิวอยู่นะเขาไม่มีที่อยู่ แล้วเวลาทำนาอย่างเงี้ยเขาไม่เคยเขาเรียกอะไรอะ
ไม่เคย
ของเส้นไหว้
ไม่เคยเอาของมาเส้นไหว้
ไม่เคยเอามา ก็เจ้าของที่ก็ไม่รู้ด้วยว่าตรงนี้มี
ปู่ย่านาก็
ว่าตรงนี้มี
แต่ไม่ใช่ปู่ย่านาไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะแต่เขาเป็น
ผีตาหงตาแหกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาเรียก
แต่ไม่ใช่ผีตาแหก
ภาษาอีสานอ่ะ
หนูไม่รู้ว่าผีตาแหกคืออะไรแต่ที่เขามา
ก็คล้ายๆที่เขาดูแลปกปักรักษาผืนนาประมาณ
แล้วทีนี้ ถ้าอยากจะให้สร้างศาลบอกเลขงวดนี้ให้หน่อยเพราะว่าทุกคนเนี่ย ยากจนกันเลยเกิน อยากจะได้เลขเขาให้เลขอะไรแล้วยัง
แต่ที่หนูมาถึงได้ คือเลข8เขาให้หนูมองเลข8เลยคือเหมือนเขารู้ว่าต้องมาเรื่องหวยแน่ๆเพราะว่าทุกคนมาที่นี่คือขอหวยอย่างเดียวกับเขา
ครับ
แล้วก็ตอนระหว่างนั่งรถมา หนูคิดถึงเลย ว่าหนูอะหนูไม่รู้ว่าหนูจะมาจุดอยู่ตรงไหน
อ้าวตอนนี้เลข8สิ่งที่เราเห็นเลข8ใช่ไหมแต่ทีนี้สิ่งที่เราเห็นในธูปเสี่ยงทายมี2กับ7นะฮะทีนี้ผมก็ลุ้นตั้งแต่ทุกครั้งที่มาผมก็ลุ้นอยู่ที่87กับ78นะฮะวันนี้เองธูปเสี่ยงทายก็มาในส่วนของ8แล้วก็มองเห็นชัดเจนคือเลข7กับ2นะฮะ 2 7
ผมว่า 7กับ8มา
7กับ8จะมาหรือเปล่า
เจ็ด
เพราะว่า7 ผมได้มา
เขาให้หนูมองไปที่รถพ่อ
7 ใช่ของพี่ก็7888
ที่รถทะเบียน Fortuner ผมนี่7888นะฮะแต่ในธูปเสี่ยงมี2และ7นะฮะ
2
แต่
ก็เป็น2
ในหลักกิโลเนี่ย
ธูปเสี่ยง
ในหลักกิโลนี้มี8 2ตัวนะฮะมี8 2ตัวแล้วก็มีเลข226นะฮะหรือจะมา3ตัวตรงๆคือ278เดี๋ยวมาดูเลขสุดท้าย
จะบอกว่าหนูเพิ่งเห็น
เห็นอะไร
ตรงนี้ก็เลข7เขาให้มองไปที่รถพ่อก็เลข8กับ7ใช่ไหมหนูไม่รู้ค่ะ อันนี้หนูเพิ่งเห็นหนูก็พูดเลยว่าหนูเพิ่งเห็นหนูเพิ่งมองไปเมื่อกี้
เพิ่งมองเห็นเลข7ใช่ไหม
ใช่เพิ่งมองเห็นนะ
เนี่ย7
หรือจะมา7887นะฮะคุณผู้ชม
เขาเพิ่ง
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ
นี่ครับ
เดี๋ยวมาดูเลขสุดท้าย
อันนี้ก็7นะครับ อันนี้ก็8นะครับผมนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาบอกว่า พ่อ
ฮะ
ถ้าซื้องวดนี้ ถ้าพ่อซื้องวดนี้
ให้ซื้อเอง
ถ้าถูกอ่ะ เลขใดเลขหนึ่งที่มันออกเลข8อ่ะมันต้องมีเขาขอนะ
พอเลย
ศาลเมื่อกี้ใครพูดถึง
สร้างศาลเลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเรามาสร้างศาลให้เลยงวดนี้ขอให้มีเลข8มา มี8มา มี7มา มี8 7หรือ7 8นะแล้วทีนี้ขอให้2มา แต่ก็มี8เป็นหลักๆ8คือเลขหลัก หรือจะมา8 2ก็ได้ แต่อยากให้มา8 7 7 8นะฮะ แล้วมาดูธูปเสี่ยงทายอีกเลขสุดท้ายว่าจะมาเลขอะไรนะฮะ
2 7 6
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตครับ
เข้าแก็บเลย
ขออนุญาตไล่เรียงนะฮะประมวลเลขทั้งหมดทั้งมวลที่เคยออกมาแล้วนะฮะงวดวันที่16มีนา63ครับออกบน46ล่างก็งวดวันที่1กุมภาพันธ์ครับเข้าเต็มเต็ม227แล้วก็เลขล่างนะฮะ
ผมมอง
เข้าเต็มเต็มงวด17มกราคม
7 6 8
7468นะฮะงวดวันที่1ธันวาคม
2
บน22ล่าง81และงวดวันที่1พฤศจิกายนล่างเข้า79นะฮะงวดวันที่1ตุลาคม62บนเข้าเต็มๆ97นะครับและวันที่12กันยา62เข้า88กับ85ครับวันที่1กันยายน62เข้าบนเต็มๆนะฮะ87และวันที่16สิงหาคม
มี2ขวด
76บน
ขวดเดียว
89ล่างนะฮะทีนี้เรามาลุ้นกันงวดวันที่1เมษายนนี้ซึ่งจะออกวันเสาร์ ซึ่งจะออกวันเสาร์
ก็กิน
ที่16นี้เลขจะออกอะไรนะฮะ เลขธูปเสี่ยง มีอะไรกันบ้าง ธูปเสี่ยงก็คือธูปเสี่ยงนะฮะเราก็เสี่ยงทาย